เอาพูดเลยพูดเลย present present ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present creator คลิปส่งครู
ใช่ครับผมนี่เป็นคลิปส่งครูที่เอา ultimate สุดแล้วครับ
ก็คือวันนี้ผมจะเอา แต่ตอนนี้ผมไม่เจอคุณอ๋อคุณอยู่ในเซิร์ฟเดียวกับผมแล้ว
มันเป็นใครวะไอ้เหี้ยไม่รู้จัก ผมไม่รู้จักคนนี้ครับ เขาไม่ได้อยู่ในกองถ่าย
อ่า ถ้างั้นเข้าตามผมมานะครับ
ไม่ต้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี่ครับผมผมมาแล้วครับเอาเอาด่านนี้เอาไม่เอา Desert ครับ
สร้างเองครับผมสร้างเองผมสร้างเอง
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเข้ามาครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับเข้ามาวิ่งเข้ามาดิครับวิ่งวิ่งโอ้โหแม่งแหลกชิบหายเลย
ไปครับ ไปครับ ไปไปไป วันนี้ผมจะมาทำการทดลอง Noob Fight vs Juggernaut ว่าตัวไหนจะเทพกว่ากัน
นะครับเป็นการทดลองที่เอาเอาปิกมากสุดเท่าที่ผมเคยเจอนะครับ คือไม่มีใครเคยคิดอะแบบไม่มีใครเคยคิดเลยอะแบบขนาดแบบเด็กกระโปรง เด็กกระโปรงก็หาคำตอบไม่ได้อะ
เอ่อ setting อะไรเตรียมไว้ก่อน
เดี๋ยวผมขอเออ เสก นี่ดิ เดี๋ยวขอแป๊บ ไอวี ไฟเนี่ย
โอเคเสกแล้ว Juggernaut
เชี่ยหนูไฟร่างใหม่เนี่ย
งั้นเดี๋ยวเอา Juggernaut เป็นศัตรู
เด็กกำลังเป็นศัตรู เดี๋ยวผมขอ ต้องรู้แล้วก่อน
โอเค Juggernaut อยู่ไหนมันนั่นไง พร้อมยัง
ไอ้เชี่ยแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยว สำหรับผมขอเวลา
Juggernaut มาแล้วเนี่ย
เรามาดูดีกว่าเดี๋ยวผมขอเสกเจเอิมนูไฟร่าง ultimate ก่อนร่าง X ร่าง X เหรอ มันต้องเขียนแล้วว่าถึงมันจะตันอ่ะ
ไม่รู้
ร่างอันนี้เหรอร่างนี้เหรอเสกด่วน ร่างดำไว้เหี้ยร่างนิก้า
นู Juggernaut เก่งฟ้า Juggernaut เก่งฟ้า
นี่ร่างผีเหี้ย ดาบวิญญาณ อันนี้ Ghost Week ผมจะเขียนยาวๆเลยนะ L L L สาม L สี่ L ห้า L โอ้ย หก L เจ็ด L แปด L เก้า L สิบ V เอาเลยดิ ทำไมเอ้ย <laughs> อัลติเมท นูไฟร่างอัพตันมันเขียนไงวะกูอยากรู้
แล้วดู Juggernaut
จะมาผมขอเออลบแป๊บนะผมขอในการทดลองที่แล้วที่ผมเคยทำไปครับ อันนี้
ผมจะโชว์อะไรให้ดูหนึ่งอย่างครับ
<laughs> กดต้องห้ามครับ sniper เอ็ก sniper อ๋อ sniper เอ็ก เงียบ ultimate มาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
ultimate เยอะมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห คุณผู้ชมโอ้คุณผู้ชมครับ ultimate ultimatic เหี้ยอู้ตึงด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 ึง เชียบมาดูดีกว่าว่า Noob Fight vs ไอ้ผู้เชี่ยเฮ้ยมึงเสกมึงมึง delete ดิ delete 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 เสกมาหนึ่งตัวพอ delete delete เออ
โอ้เสียงเสียงโอ้ my god
delete ครับ delete delete ครับคุณต้อง
โอ้ my god
delete ครับคุณต้อง delete เดี๋ยวผมจะเสก Noob Fight เยอะเลยครับ Noob Fight เขาอ่อนแอไงครับ เชี่ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper เอ็ก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาเสก Noob Fight นะครับ Noob Fight เยอะมากโอ้โห เชี่ย Noob Fight เยอะมากไอ้เหี้ย Noob Fight แบบมาเป็นกองทัพเลย เดี๋ยวขอเปิดแป้นอันนี้ออกมาก่อนนะครับผมจะได้มา
ว่าจะสู้จะสู้ตอนนี้ได้ป่ะครับ
ตัวแล้ว
อ๋อแสดงเอา sniper มาไงเนี่ย
ฆ่ามัน
เบรกใหม่
Noob Fight กากกว่าไอ้เหี้ยมันสู้ไม่ได้ไอ้เหี้ย Noob Fight แม่งเหี้ย ควยแม่งแข็งหมดเลยไอ้เหี้ย โอ้โหขอ ขอหาตัวที่มันเก่งๆแบบ
sniper ผมอยู่ไหน
sniper คุณไม่มีดอก C E R ควย
อะไรเนี่ยครับ
ควยเสกไม่ได้ครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องสังเกตครับเสียงอะไรเสียงรถบีบแตร
เสียงคนบีบแต่ กูเอ็น อุ้ยมานี่เลยเหรอครับ อุ้ยอุ้ยมานี่เหรอครับอุ้ยอุ้ย
แล้วกิ่งทำอะไรได้เนี่ย
คิงมัลติเวิร์ส สปาไม่ได้ครับท่านผู้ชม N D A N ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วผมอยู่ไหน
อาบูเลสอาบูเลสอาบูเลสโอ้โหอาบูเลสโอ้อาบูเลสอาบูเลส อาบูเลสมาทุกทิศทุกทางเลยครับอาบูเลสมาทุกทิศทุกทางเลยนะครับโอ้โหนูไฟโอ้โหนูไฟสิบล้านตัวโอ้โห โอ้แก๊งนูไฟครับโอ้กำลังไปต่อสู้กับอาบูเลสครับ นูไฟไม่มี infinity ครับนูไฟรับ infinity ครับ นูไฟเยอะมากเลยครับอาบูอาบูเลสก็เอามาอยู่ครับ
อ้าอ้าอ้า อ้า
เป็นอะไรวะ E N A C E โอเคเสกดิ โอ้ย บอสเยอะมากโอ้โหจอดเก่า มาเป็นสิบล้านตัวนี้แล้วโอ้โห
แน่ใจว่าจะสู้ตัวนี้ได้
อย่าเสก sniper เอ็กมาขอร้องเสกมือกูจะเอานูไฟมาต่อสู้ จังหวะนี้โอ้โหนูไฟโอ้โหนูไฟเลยคุยเอานูไฟสิบล้านตัวห้าแสนห้าแสนล้านตัวครับ มึงอยาก sniper เอ็กออกมามันตีไม่ได้ โอ้ไม่มันเลย
ถ้างั้นเอาตัวนี้ไปแทน
อย่าลูกเอาด้วย นี่ครับอุ้ยอุ้ยเอาแตกเลย
อุ้ยแต่นี้เต็งไม่ได้
โอ้โหบอลบอลมาเยอะมาก แบบมาเยอะโคตรๆเลยครับ หนูไฟร่าง ultimate ระดับ ultimate นะครับโอ้โหเก็บหมดเลยครับไอ้เหี้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหี้ยตายตายตายเหี้ยมัน นี่เสกอันนี้เสกอะไร Terminator ลองเสก Terminator นี้เราจะมาลองเสก Terminator เหี้ยอะไรเนี่ย ดีคอนไอ้เหี้ยดีคอน
สี่ตัวอะไรมาก็ก็มาเถอะ เจอดีคอน เอ็ก เอ็ก ไป
ดีคอนเออีกเหรอ Terminator A T O R Terminator ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีคอนเอปะทะกันแล้วไอ้เหี้ยมันชิบหายเลย เหี้ยหนังภาคใหม่เหี้ยโอ้โหหนูไฟหนูไฟเดี๋ยวหนูคอมพี่อมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมหนูไฟเอาอยู่เหี้ย ไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ยหนูไฟทำไมแข็งหมดเลยเนี่ย อ่า หนูไฟตายเหี้ย
ขายด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเสก อย่า save cancel delete ดี เออ sniper แข็งเลย แข็งเลย
อันนี้ยังไม่ใช่ร่างสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเจอร่างสุดยอด
Terminator Terminator สิบล้านตัว vs Sniper เอก
มาก็มาเถอะตอนเนี้ย
โอ้ Terminator แตกเป็นว่าเล่นเลย
ดูดู Noob Fight ก่อนเฮ้ยดู sniper ก่อนดู stat sniper
เหี้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย Terminator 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 X Terminator X ไอ้นี่อะไรเหี้ยตายหมดเลย
พอก่อนพอก่อน อ่ะดูดู sniper
เอาสเต็ก
ดู sniper
สเต็กโอ้ damage หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้วะ
เอ็ม เค มา
Terminator มาเยอะมาก Terminator มีสิบล้านตัว vs Sniper ครับ Sniper ไม่มีโอกาสได้สวนเลยนะครับอือหือ เรียบร้อยครับ Sniper ตายครับ อุ้ย Terminator อุ้ย Terminator อุ้ยอุ้ย Terminator กำลังบุกตีบ้านแล้วนะครับ รายการเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตายหมดเลยนะครับ โอเคครับ การทดลองขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ว่าพัมเพอมานานแล้วนะครับ
ยังครับขอการทดลองสุดท้ายการทดลองสุดท้ายครับ
นี่ครับคืออะไร
นี่คือการทดลองครั้งสุดท้าย
ผมจะทำการเอาอันนี้สิ่งนี้มานะครับ
เอา
แค่ลูกเอาครับ อย่าไปกลัวครับ นี่ครับเสกคิงมาเยอะเลยครับ คิงแบบโคตรเยอะ คิงตามตูดผมอะ ครับ คิงมันเยอะมาก อือหือ
กู damage ขี้โมโหนึกว่าจะแน่ของปลอม
หมอนมาเยอะมากครับโอ้โห โอ้โหลูกเอาลูกเอาอู้ลูกเอาแตกไปว่าเลยนะครับโอ้โหลูกเอาลูกเอาโอ้ my god Terminator สิบล้านตัว วี เอส สิ่งนี้ครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูแหลกเลยลูกเอาไอ้เหี้ย Terminator สิบล้านตัว วี เอส สิ่งนี้ครับ มึง delete เร็ว delete เร็ว
มันเริ่มกลายพันธุ์แล้ว มันเริ่มกลายพันธุ์แล้ว
delete เร็ว
มันเริ่มกลายพันธุ์
delete เร็วครับ โอ้ เอเลี่ยนเปิดร้านมามัวบาลังมาไหม
อ่ะ คุณคุณ
เดี๋ยวขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้รายการนี้เฮียตายห่าหมดเลย